GIFF News.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ GIFF News เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันยังคงมีกิจกรรมข่าวสารของ Giffarine และสาระดีๆ มานำเสนอเหมือนเคยค่ะ มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ สาระน่ารู้เกี่ยวกับวิธีการหลีกเลี่ยงอนุมูลอิสระค่ะ เพื่อการมีผิวสุขภาพดี ศัตรูของการมีผิวสวยตัวสำคัญที่สุดเนี่ยนะคะ คืออนุมูลอิสระค่ะ หรือว่า free radical นะคะ เกิดได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในร่างกายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คุณผู้ชมที่อยู่ในวัยทำงานค่ะ ที่จะต้องออกไปพบเจอกับแสงแดด มลภาวะ ความเครียด ดื่มแอลกอฮอล์และอื่นๆอีกสารพัดเลยนะคะ จะทำให้สุขภาพผิวของเราเนี่ยเสื่อมโทรมค่ะ อาจจะเกิดเป็นปัญหาของกระฝ้า ริ้วรอย สีผิวไม่สม่ำเสมอ หยาบกระด้าง หรือว่าขาดความชุ่มชื่นได้ค่ะ จึงควรทาครีมบำรุงผิวนะคะ ที่มีส่วนผสมของสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ และเลือกทาโลชั่นกันแดดเป็นประจำทุกวันทุกเช้านะคะ ไม่ว่าวันนั้นจะมีแดดหรือไม่ก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกครีมหรือว่าโลชั่นกันแดดนะคะ จะต้องเลือกที่ปกป้องทั้งรังสี ยู วี เอ ซึ่งจะอ่านได้จากชื่อนะคะ จะเป็นคำว่า พี เอ และมีเครื่องหมายบวกตามหลังนะคะ เช่น พี เอ บวกบวกบวก และต้องเลือกโลชั่นหรือว่าครีมกันแดดที่ปกป้องรังสี ยู วี บี ด้วยค่ะ เลือกได้จากชื่อเช่นเดียวกันค่ะ มีคำว่า เอส พี เอฟ และตามด้วยตัวเลขด้านหลังนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังต้องเลือกครีมกันแดดหรือว่าโลชั่นที่ปกป้องอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดหากเล่นกีฬากลางแจ้งหรือว่าว่ายน้ำนะคะ จะต้องเลือกครีมกันแดดหรือโลชั่นกันแดดที่มีคุณสมบัติของการกันน้ำค่ะ เพื่อป้องกันน้ำที่จะชำระล้างสารกันแดดออกไปจากร่างกายของเรานะคะ ที่สำคัญค่ะ ควรทาซ้ำทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของอาหารการกินนะคะสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ เราควรเลือกรับประทานอาหารนะคะ ที่หลีกเลี่ยงสารอาหารที่จะก่อให้เกิดอนุมูลอิสระค่ะ เช่นของทอดค่ะ อาหารย่างเกรียมค่ะ มีน้ำตาลสูงค่ะ หรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ บางท่านเนี่ยคิดว่ารับประทานเพียงน้อยนิดไม่เป็นไรนะคะ แต่พวกเราไม่ทราบหรอกค่ะว่ารับประทานเพียงน้อยนิดเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ต่อเนื่องนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสื่อมโทรมได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เราต้องหาอาหารนะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระรับประทานอย่างเป็นประจำอยู่ด้วยค่ะต่อกันที่สาระน่ารู้ในเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ผู้ป่วยโรคหัวใจค่ะ นอกจากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้ว อาหารการกินก็สำคัญค่ะ วันนี้นะคะ เรามี สี่ สมุนไพรไทยค่ะ ที่มีประโยชน์ต่อการบำรุงหัวใจและป้องกันโรคหัวใจมานำเสนอค่ะ กระเทียมนะคะ สมุนไพรอันดับหนึ่งของการบำรุงโรคหัวใจเนี่ยนะคะ ต้องยกให้กระเทียมค่ะ กระเทียมกลีบเล็กๆเนี่ยนะคะ ช่วยลดโอกาสการอุดตันของไขมันในหลอดเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะ หากเราใส่กระเทียมลงไปในอาหารที่มีน้ำมันนะคะ เช่นผัดต่างๆค่ะ จะช่วยลดโอกาสการอุดตันของไขมันในหลอดเลือดลงถึงร้อยละห้าสิบเลยทีเดียวค่ะ พริกนะคะ รับประทานพริกทุกวันทำให้หัวใจแข็งแรงค่ะ เพราะว่าช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดสมดุลนะคะ บรรเทาอาการใจสั่นค่ะ แต่อย่าปรุงรสจัดจนเกินไปนะคะ ขิงนะคะ ขิงเป็นสมุนไพรฤทธิ์อุ่นค่ะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ขิงยังช่วยลดโอกาสการก่อตัวนะคะ ของโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งโปรตีนชนิดนั้นเนี่ยนะคะทำให้โลหิตแข็งตัวค่ะ หรือทำให้เลือดเนี่ยจับตัวเป็นลิ่มเลือดทำให้ไปอุดตันในหลอดเลือดค่ะใบแปะก๊วยนะคะ สมุนไพรชนิดนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเด่นดังเรื่องสมองค่ะ แต่ก็มีผลงานวิจัยนะคะ ว่าเขาช่วยดูแลเรื่องการไหลเวียนของโลหิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ หรือหลอดเลือดฝอยนะคะ จึงทำให้ลดการเกิดลิ่มเลือดอุดตันค่ะ กลับมาพบกับ GIFF News ได้ใหม่ในช่วงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
GIFF News.